เกินไปแล้ว โอ้เกินไปแล้ว ฉันรับไม่ได้
สวัสดีค่ะกับ JJ Channel ค่ะ วันนี้ก็จะมาดูคอนเสิร์ตลิฟท์ออยนะคะ ตามเจไปดูกันเลยจ้าลิฟท์ออยมาแล้วตอนนี้ไปเลยจ้า เราเข้าไปดูในงานกันเลยจ้า ตามมาเลยจ้า โอ้ยเสียงก็หึมลิฟท์ออยน่าจะยังไม่มาหรอกค่ะ อ๋อนี่ดีเจเปิดเพลงก่อน โอ้ย บรรยากาศของงานจ้า ปาร์ตี้คนไทยค่ะ เมาเมา คนเดียวแต่คนเดียว บรรยากาศในงานจ้ามีแต่สาวๆยุค 90 ทั้งนั้นเลยนะคะ 40 up 40 up ค่ะ ดู พี่ยิงของจานพี่ยิง พี่ยิงของจาน พี่เล็บพี่เล็บ พี่ออย ผัวขาผัวขา ผัวขา พี่ยิง
ไม่เห็นหัวเลียงเลียแล้วคิดจะเดินผ่านน้องเขาคนนั้นที่ฉันไม่รู้เป็นใครทำไม่รู้ไม่ชี้เดินไปก็ว่าความจำเสื่อมและเริ่มเลือนไม่เห็น
ข้างหลังเองนะ
เจ็บ
แบบเสื้อฟ้า ขอบคุณครับเราได้มาเห็นตามตา ทั้งที่เรายังคนไม่ได้รักทำเหมือนไม่เคยรู้จักทำมันมันรักมันต่อ โดนไปหนึ่งที เหมือนสระผมเลย มองฉัน สักหน่อยได้ไหม
แล้วหันมามองนิดเดียวก็พอ ดูสิ ว่าใครนั้นมา เฝ้ารอเธอนานแล้วรู้หรือเปล่า ว่ารู้ ว่าเธอกำลังคิดถึงฉันอยู่ สายตาเธอแดงได้ที่มันฟ้อง แล้วเมื่อไรเธอจึงยอมใจอ่อนเป็นเธออยากจะร้องย้อนไปเลย
เอาสาวๆไงจ๊ะ
อยากจะขอแค่อยากจะขอแค่นิ้วก้อยเธอ
อยากจะแค่มาเกี่ยว
กันไว้แค่นิ้วก้อยเดียว
ว่าฉันไม่มีใครส่งมือเธอมาให้ฉัน ดี
และเราดีกัน ขัดเคืองกันอย่างไร ขอให้จำไว้
อยากจะขอเพียงอยากจะขอแค่นิ้วก้อยเธอ อยากจะขอมาเกี่ยวกันไว้แค่นิ้วก้อยเอง ดีใจหลายๆคนร้องตามกันได้นะฮะ หลายๆคนที่ร้องตามได้นะฮะ เดี๋ยวให้ร้องอ้อยๆร้องให้ฟังบ้างดีกว่าสำหรับเพลงนี้น่าจะจำกันได้ มา
ย่อย่อ รักกัน เมื่อความจำเป็นจริงมันสวนทางทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่าง
ยิ่งทรมานยิ่งช้ำใจ
หลอกกันไปทำไมว่ารักกัน
ก็เมื่อเธอมีคนสำคัญฉันนั้นเข้าใจ ว่าเขาเป็นใคร ฉันเป็นใคร ลืมกันไปดีกว่า
โอ้
ก็เมื่อเธอมีคนสำคัญฉันนั้นเข้าใจ ว่าเขาเป็นใคร L 2537 โอ้โห ตอนนั้นเนี่ยประมาณสัก 20 กว่าปีเนาะ
เสียงแปลกๆเสียงแปลกๆ
เอางี้ เดี๋ยวในนี้นะ
ไอ้ลิฟร้องเพลง เก่งกว่าออย คนเนี้ยร้องเก่งกว่า
เตาหัวโจก
จะไปไหนเมื่อไรมาบอกกันสักคำฉันขอตามไปด้วยคน ดึกดื่นเพียงใดอดนอนเพียงทนจะเป็นกันชนให้เธอ อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลัก
ที่เธอไม่เอา
เยี่ยมนะ ไม่แต่งงาน จะสองคนโสดความสาวให้หนาวใจนึกคอยใครเรานะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ วันใจฉันรู้ วันเธอตื่นเช้า เธอให้เกียรติ เป็นทุกข์ วันเธอตื่นเช้า